ที่มันมีประกาศออกมา
อ๋อ
ว่าแบบมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเรื่องราวเป็นยังไงอะคะ
ใช่ครับผมก็ เกิดเรื่องจาก ต้องเรียกว่า Twitter หรือ X ดีครับ X แล้วกันครับผม X Account หนึ่งนะครับผมเกิดมีการพาดพิงหรือว่ากล่าวถึงเราในทางที่ มันไม่ค่อยโอเคมากเท่าไหร่ครับผมทางบริษัทหรือว่าทางผู้จัดการผมเนี่ยก็เลยจัดการดำเนินการเรื่องนี้ให้เหมือนกับเป็นตัวอย่าง ให้แก่คนอื่นๆแล้วกันครับผมว่าไม่ควรทำแบบนี้อะไรประมาณนั้น
ตอนที่เรารับรู้เรื่อง รู้สึกยังไงอะ
รู้สึกยังไงเหรอครับเอาจริงๆผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับเพราะว่าเราก็เข้าใจแหละครับเพราะว่า อันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของความรักของแฟนคลับที่เขามีให้ตัวศิลปินในมุมของเขานะครับผมซึ่งเราก็เข้าใจว่านี่ก็เป็นความรักที่เขารู้สึกรักเขาเลยออกมาพูดแบบนั้นเราก็ไม่อยากจะ ไปพาดพิงอะไรเขาเยอะละกันครับผมก็น่าแล้วเราก็เข้าใจในมุมมองของเขาเหมือนกันครับ
อ่า แต่ว่าคือทางบริษัทก็เห็นว่ามันต้องมีมาตรการ
ใช่ครับผมเรารู้สึกว่าเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาค่อนข้างจะหลายครั้งแล้วเหมือนกันครับผมเราก็พยายามใจดีพยายามใจดีกับคนเหล่านั้นหลายครั้งแล้วเหมือนกันครับผมแต่ว่ามันก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยทางบริษัทเนี่ยก็เลยต้องจัดการขั้นเด็ดขาดเพื่อเป็นเหมือนกับเป็น case study ให้กับทุกๆคนดูว่าการที่ทำแบบเนี้ย มันแสดงออกถึงความรักก็จริงแต่ว่ามันเป็นการแสดงออกถึงความรักที่มันไม่ค่อยถูกวิธีสักเท่าไหร่
หลังจากประกาศออกมาแล้วมันมี
ครับผม
feedback อะไรกลับมาบ้างไหมครับ
มีเอฟเฟกต์อะไรกลับมาไหม สำหรับตัวบุคคลคนนั้นเหรอครับเขาก็น่าจะรู้สึกสำนึกมากยิ่งขึ้นนะครับผมเพราะว่าเราก็เอาจริงๆก็ให้ทางบริษัทเป็นคนจัดการเลยครับผมเขาก็มีการประนีประนอมอะไรกันแบบ เหมือนกับเราก็พยายามช่วยเขาสุดๆแล้วแหละครับผมแต่ว่า มันก็ต้องมีบทลงโทษเพื่อให้เขารู้สึกว่าการกระทำที่เขาทำเนี่ยมันไม่ถูกต้อง
อ๋อแปลว่าจริงๆแล้วคือเราไม่ได้แบบ คือเราไม่ได้ทำเพราะเราโกรธแต่คือทำแค่
ยังไม่ได้
อ๋อ ไม่ครับคือ เราแค่อยากจะทำเพื่อให้เป็นตัวอย่างให้แก่คนอื่นๆดูแค่นั้นเองว่าการที่แบบมาทำเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องและมันไม่สมควรจะมีใครได้รับข้อความแบบนี้ซะด้วยซ้ำด้วยครับผม
เพราะว่าหลายคนรู้สึกว่าเป็นห่วงศิลปินเนาะในฐานะแบบสิทธิการเป็นศิลปินของเราแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราพร้อมจะรับทุกเรื่องทุกอย่างที่มันเป็นด้านลบอะไรก็ตาม
อ๋อครับ ใช่ ใช่ครับผมเอาจริงๆก็ใช่ครับผมเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบว่าด้วยหน้าที่หรือว่าอาชีพการงานของเราเนี่ยเราก็ต้องมอบพลังบวกให้แก่คนอื่นเนาะและการที่แบบเราต้องกลับไปเจอพลังลบลบลบเข้ามาเยอะๆอย่างเงี้ยการที่แบบเราแล้วหลังจากนั้นเราต้องมาเจอพี่ๆแฟนคลับของเราเนี่ยการว่า พลังบวกตรงนั้นน่ะเรามันอาจจะหายไปแต่ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยเข้าใจในจุดนี้ด้วยว่าเราก็ต้องแบบใช้พลังบวกในการเจอพี่แฟน
แปลว่าจริงๆมันก็ตีความว่ามันก็บั่นทอนเราใช่ไหมไอ้ข้อความ
งั้นแสดง
โอ้ก็บั่นทอนนะครับผมเพราะว่าคำมันก็ค่อนข้างจะรุนแรงนิดนึงครับผมซึ่ง
แบบเนี้ย
ซึ่งตัวเองเรายังไม่เข้าใจเลยว่า <laughs> เราไปทำอะไรให้เขาโกรธหรือว่าเกลียดมากขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าก็นั่นแหละครับเราก็เข้าใจอย่างที่ผมบอกไปว่ามันก็เหมือนกับว่าเขาก็รักศิลปินของเขามากเราก็เข้าใจในจุดนั้นนั่นแหละครับผมแต่ว่าอยากจะให้ทุกคนทราบไว้ว่าการแสดงหรือว่าการรักแบบนี้มันเป็นการรักที่ไม่ถูกวิธีนะครับ
มาตรการต่อไปคือยังไงคะ
อะไรนะครับ
มาตรการต่อไปหลังจากนี้
มาตรการต่อไปก็ถ้ามีเคสแบบนี้เพิ่มขึ้นมาอีกใช่ไหมครับผมก็อาจจะ ต้องเด็ดขาดมากยิ่งขึ้นแล้วแหละครับผมเพราะนี่เราก็ประนีประนอมแล้วก็แบบอารมณ์อร่วยสุดๆแล้วเราก็แค่อยากจะทำให้ทุกคนเห็นว่าเราอะเอาจริงนะแต่ถ้าเกิดมีเคสแบบนี้อีกก็อาจจะต้องเด็ดขาดมากยิ่งขึ้นแล้วครับ
อ่า อย่างแฟนๆเขาว่ายังไงบ้างอะพอแบบว่าเออเราออกมา react แบบนี้อะไร
อ๋อพี่แฟนคลับส่วนใหญ่เขาเป็นห่วงครับ
แฟนๆเรา
ส่วนใหญ่เขาจะเป็นห่วงเรามากกว่าเขาจะเป็นห่วงเรื่องสภาพจิตใจของเราอย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับผมว่าเราจะต้องมามอบพลังบวกให้พี่ๆแฟนคลับพี่ๆเขาก็เป็นห่วงว่า สภาพจิตใจของเราจะเป็นยังไงหรือว่าเราจะรู้สึกโอเคไหมเสียใจมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจกันนะครับ
แปลว่าอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันก็คือว่ากลัฟบอกว่าเอ้ยข้อความแบบเนี้ยแบบข้อความลบๆที่แปลว่าเราก็มีได้เห็นได้อ่าน
เห็นครับเอาจริงๆเห็นเกือบหมดเลยแหละครับผมเพราะวา
เป็น่นักตอบของเราอะ
ใช่ครับ เพราะเราก็อยากจะเห็นความเคลื่อนไหวของแฟนคลับเรานะครับว่าในทวิตใน X เนี่ยพี่ๆแฟนคลับเขาเป็นยังไงกันบ้างเขาแบบ พูดอะไรถึงเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าบางทีเราจะเข้าไปดูแฟนคลับเราทวิตอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราเลื่อนไปแล้วก็จะไปเจอข้อความที่มันค่อนข้างจะแย่
อ่า
ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันครับ
เจอบ่อยขนาดไหนอะครับข้อความแย่ๆที่เข้ามา
ก็เกือบทุกวัน <laughs> ใช่ครับผมเพราะว่าเราเลื่อนไปก็เจอเกือบทุกวันเลยครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับผมอย่างที่ผมบอกว่าผมก็รู้สึกเข้าใจพวกเขานั่นแหละครับ
เจอทุกวันเนี่ย
กับค่ะอย่างคำพูดที่มันทำให้เราบั่นทอนใจอย่างมันเป็นคำที่แบบรุนแรงมากพอจะยกตัวอย่างสักนิดนึงได้ไหมว่าคำเนี้ยที่แบบ ที่เราเจอบ่อย
ไม่ดีกว่าครับเพราะว่ามัน แอบแรงแอบแรงครับผม
แต่คำแย่ๆมันก็บั่นทอนจิตใจเราอยู่นะครับนะ
ใช่ครับผมเอาจริงๆมันไม่ต้องเป็นคำแรงครับเป็นคำแย่ที่ไม่แรงแค่นั้นมันก็เป็นการบั่นทอนจิตใจแล้วครับผมรู้สึกว่าการที่แบบเราจะ ทวิตหรือว่าจะพูดอะไรลงในโซเชียลเนี่ยผมว่าอยากให้ทุกคนพูดเป็นแนวพลังบวกให้กันมากกว่าครับผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นการที่ทำให้สังคมโซเชียลเนี่ยรู้สึกน่าอยู่มากยิ่งขึ้นด้วย
น้องกัฟแบบบางคนเขาเหมือนแบบโดนมาเยอะจนปิดโซเชียลไปเลยก็มีเราเคยคิดไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยครับ
ยังต้องใช้
เพราะว่า
ทุกวันนี้
ไม่เกี่ยวกับเราต้องใช้แล้วแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าโซเชียลเนี่ยเป็นช่องทางที่ให้พี่ๆแฟนคลับที่เขารู้สึกรักหรือติดตามเราเนี่ยมาติดตามเราผ่านช่องทางโซเชียลถ้าเกิดเราปิดไปคนที่รักเราหรือว่าอยากจะติดตามเราจริงๆเงี้ยครับผมเขาก็ไม่มีช่องทางติดต่อเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะ keep พี่ๆแฟนคลับที่รู้สึกรักเราจริงๆเอาไว้ด้วยครับ
อะไรที่ทำให้เราผ่านนี้แบบข้อความแบบนี้มาได้อะครับเวลาเห็น
อาจจะเป็นเพราะว่าผมเป็นคน ช่างมันบ่อยมั้งครับ
ช่างมัน
ใช่ครับ
ปล่อยไปข้าม
ผมเป็นคนที่แบบเจอเรื่องแย่ๆหรืออะไรผมก็จะแบบถ้ามันไม่ใช่เรื่องที่เกิดจากการผลการกระทำของเราหรือว่าเป็นเรื่องที่เราแย่จริงๆเนี่ยครับผมเราก็จะส่วนใหญ่ก็เลื่อนผ่านก็ช่างมัน
อ่า
ไม่ได้สนใจแต่ว่าพอเจอบ่อยๆบ่อยๆแล้วมาเรื่อยๆเราก็
เริ่มจะไม่ไหว
เราช่างไม่ไหว
เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันเริ่มจะเยอะเกินไปแล้วเราเลยรู้สึกอยากจะจัดการให้เป็น
สักหน่อย
case study ด้วยครับ
มันส่งผลต่อจิตใจเราถึงระดับไหนคะต่อข้อความที่ถูกส่งให้เราทุกวันทุกวันแบบ
เอาจริงๆก็ไม่ได้ส่งผลเยอะหรอกครับแต่แค่มันเห็นแล้วมันจุกจิกอะครับ <laughs> มันแบบเลื่อนไปเดี๋ยวก็เจอนิดนึงเจออีกนิดนึงเจออีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงมันเลยรู้สึกว่าเอ๊ะรวมๆมันก็เยอะเหมือนกันนะ
อีกแล้ว
<laughs> อะไรเงี้ยครับผมเราก็เลยต้องจัดการครับผม
แต่ไม่ถึงขั้นที่แบบว่าต้องดิ่งหรือดิ่งหรือว่าอะไร
อ๋อไม่ดิ่งครับไม่ดิ่งแน่นอนครับผมเป็นคนมองโลกแง่บวกครับ
แต่เมื่อกี้เพราะเมื่อกี้อ่ะตอนที่เมื่อกี้ที่พูดคือบอกว่า เราก็พยายามที่จะหาคำตอบว่าเราเข้าใจเขาว่าเออโอเคอ๋อสิ่งที่เขาโพสต์แบบนั้นเขา
ใช่ ใช่เขาอาจจะเครียดทำงานอะไรมาหรือเปล่าแล้วแบบเหมือนโดนหัวหน้าบ่นโดนหัวหน้าด่ามาแต่ว่าที่ห้องอาจจะไม่มีอะไรให้ระบายก็เลยมาระบายในนี้และเห็นว่าเลื่อนผ่านเจอเราพอดีเอ้ยด่านี่ละกันอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
อ๋ออย่างเงี้ย
เราเข้าใจเราระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ก็เข้าใจ ก็เข้าใจ
มองบวกไปเลย
ใช่มองบวกไปเลยครับผมเพราะยิ่งมองลบผมว่ามันก็ยิ่งแย่ครับมันก็ยิ่งลบไปกันใหญ่เรารู้สึกว่าเขาลบมาเราบวกไปมันก็กลายเป็นศูนย์ตรงกลางน่าจะดีกว่า
แต่ สำหรับกลัฟไม่ได้มองว่าเคสนี้เป็นจะเป็นเคสสุดท้ายถ้าเกิดขึ้นอีกเราก็
เออ
ถ้ามีอีกก็
จัดการอีก
รอติดตามนะครับ
จริงๆแล้วตอนช่วงนี้มันมีกี่เคสที่เราดูไว้ว่ามันแรงเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
มีไหมมียัง
ก็มีนะครับเอาจริงๆก็ยังมีอยู่แต่ว่าเดี๋ยวเราขอติดตามเขาไปแบบเงียบๆก่อนครับเป็น FC เงียบๆไปก่อนแล้วกันครับผม
เก็บสถิติ เก็บสถิติ
อะไรนะครับ เก็บสถิติไว้ก่อนครับ
อ๋อ แปลว่าจริง ๆ คือมันไม่ใช่ว่า เอ้ยเขา ว่าเราครั้งเดียวแล้วเราจัดการแต่หมายถึงว่าอ๋อเราก็
แล้วเรา มาไว
อ๋อใช่ครับผมคื
คือแบบอ๋อไม่จบนะอะไรเงี้ย
อมันหลายทีด้วยแหละครับผม
โอเค
คือมันหลายทีด้วยแหละครับผมมันเลยแบบต้องสักทีแหละวะ ต้องสักทีแหละ
คนเดิมหลายรอบ
อ่ะ
ใช่ด้วยครับผม
แต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วเนาะ
ก็โอเคแล้วนะครับผม
โอเค
ไปไหม
ขอบคุณค่ะ
ขอ เรื่องงานนิดนึง
โอเคได้ครับ
ไปจีนมาเปิดตลาดที่จีนไปข้างล่าง
อะไรนะครับเปิด
ไปจีนมา
อ๋อไปจีนมา ครับผมใช่ครับก็ดีใจมากครับผมเพราะว่าพี่ๆแฟนคลับก็คือน่ารักแล้วก็ happy ให้การตอบรับตอนที่เราไปถึงที่ประเทศเขาแบบดีมากครับผมเราก็ดีใจมากๆที่ได้เจอกับพี่ๆเขาครับ
มาเทนนี้ไม่ใช่
เห็นวันนี้ก็เพิ่งประกาศอีกที่หนึ่งใช่ปะอินโด
อ๋อใช่ครับผมเพิ่งจะประกาศไปเมื่อช่วง บ่าย บ่ายหรือเช้าเที่ยงนั่นแหละครับผม
นี้
เอาวันนี้ก่อนเอาวันนี้
วันนี้เพิ่งประกาศไปวันนี้ครับผมว่าเดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้ไปที่จาการ์ตานะครับหรือว่าอินโดนีเซียนะครับผมก็แฟนๆชาวอินโดนีเซียนะครับผมรอได้เลยครับ เดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับผม
เป็นยังไงบ้างพอแบบไปหาแฟนๆหลาย ๆ ประเทศ
ดีใจนะครับผมเพราะว่าอย่างช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงโควิดด้วยอย่างพี่ๆแฟนคลับ inter fan หลายๆประเทศเนี่ยเขาก็อยากจะบินมาเจอเราอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเขาก็ไม่มีโอกาสกันเราก็เลยถือโอกาสไปเยี่ยมเขาถึงที่กันเลยแล้วกันครับผมดีใจมากๆที่ได้เจอพี่ๆแฟนคลับ inter fan ทุกคนครับ
แฟนๆแต่ละประเทศเป็นยังไงอะหมายถึงว่าแบบว่า
ก็ต่างกันครับผมก็จะมีสไตล์แต่ละประเทศที่ต่างกันไปครับผมอย่างทางประเทศญี่ปุ่นเนี่ยพี่ๆเขาจะเป็นแนวแบบ นิ่งๆหน่อยแต่ว่าแบบ จะส่งเสียงในช่วงที่เขาให้ส่งเสียงได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่อย่างทางพี่ๆแฟนคลับชาวจีนเนี้ยครับผมเขาก็จะเป็นแบบ crazy นิดนึงแบบ อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
Energy เยอะ energy
energy ล้น energy ล้นกันมากๆแล้วผมแต่ละประเทศก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันไป
มีคนบอกว่าแม่แม่จีนตามมาด้วยนะงานนี้เพียบ
ใช่ครับผม
เห็นยัง
บางคนแบบผมเห็นหน้าจริงๆเขาตามไปตั้งแต่
ไปหลายที่
เมื่อวานซืนแล้วเมื่อวานซืนผมก็มีอีเวนต์ ที่หนึ่งงานแล้วก็มองไปข้างล่างก็เห็นอ้าวเหมือนเคยเจอกันที่ชิงเต่าแล้วหรือเปล่าอะไรครับ ใช่ใช่ครับ
เห็นไหมนี่ก็คือพลังเนาะ
ใช่ครับผมน่ารักมากน่ารักกันมากๆครับ
แล้วเรามองยังไงกับตลาดแฟนคลับแบบจีนเพราะมีคนบอกว่าถ้าตีได้อะหมายถึงว่าถ้าตีตลาดได้ตลาดใหญ่มากเลยเนาะแบบ
เอาจริงๆเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะตีตลาดอะไรหรอกครับเราแค่ ไปหา ไปเยี่ยมครับไปเยี่ยมเรียกว่าไปเยี่ยมละกันครับผมไป ให้อกเขาเรียกอะไร
ไปเจอกัน
ไปเจอไปหาโอกาสเจอพี่ๆเขากันครับผมเพราะว่าเราไม่ก็ยังไม่เคยมีโอกาสเจอพี่ๆแฟนคลับที่ประเทศจีนด้วยครับผมเราก็เลยรู้สึกว่า ไปเยี่ยมเขาหน่อยละกันไปหาไปให้กำลังใจกันไปพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ส่วนใหญ่ผลงานที่ไปดังที่นู่นก็น่าจะซีรีส์แหละ
ใช่ครับผม
เพลงด้วยไหม
เพลงส่วนใหญ่เพลงผมว่าน่าจะญี่ปุ่นมากกว่า <laughs> คิดว่าครับ
ถ้าอันนี้อาจจะ
ใช่ครับผม
โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
ได้ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับครับครับตรงกลางนะ ครับครับตรงกลางครับ
ครับ
ครับครับตรงกลาง ครับครับไปขวาเลยนะครับ
ครับ
คณาวุฒิตรงนั้นลูก ในช่องไหนในช่องไหนในช่องไหน อ่า